สุริยะรับไม้ต่อ อุ๊งอิ๊ง นั่งรักษาการนายก มีอำนาจเต็ม นำครม.ถวายสัตย์ 3 ก.ค. ตอนนี้คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจก็ขึ้นมารับไม้ต่อ นั่งในตำแหน่งรักษาการนายกรัฐมนตรี แทนคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธาร ที่ศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่นะครับ เรียกว่าตอนนี้มีอำนาจเต็มในการบริหารจัดการคณะรัฐมนตรี และเตรียมนำครม.เข้าถวายสัตย์ปฏิญาณในวันที่ 3 กรกฎาคมนี้ด้วย
แต่เหมือนว่าพอเข้ารับตำแหน่งปุ๊บก็มีประเด็นร้อนตามมาทันทีเลยนะคะ เห็นว่ามีเรื่องคลิปเสียงหลุดที่เกี่ยวกับทางกัมพูชาด้วย เรื่องนี้มันเป็นยังไงคะ
ใช่ครับ เป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงอย่างหนักเลย คือมันมีคลิปเสียงปริศนาที่อ้างว่าเป็นการสนทนากับทางสมเด็จฮุนเซน ประธานองคมนตรีกัมพูชาหลุดออกมา ซึ่งเนื้อหาในคลิปเนี่ยมันค่อนข้างจะละเอียดอ่อนมาก เกี่ยวข้องกับประเด็นผลประโยชน์บางอย่างระหว่างสองประเทศ
แล้วเสียงในคลิปนี้พอจะระบุได้ไหมคะว่าเป็นเสียงของใคร แล้วการที่คลิปนี้มันออกมาในช่วงเวลาแบบนี้พอดี มันดูแปลกๆไหมคะ
ตัวตนของคนในคลิปยังไม่มีการยืนยันที่ชัดเจน 100%นะครับ แต่ประเด็นที่น่าคิดคือเรื่องของจังหวะเวลาอย่างที่ว่าเลย การที่คลิปนี้ถูกปล่อยออกมาในช่วงเปลี่ยนผ่านอำนาจพอดีเป๊ะ มันทำให้คนอดคิดไม่ได้ว่า นี่เป็นการจงใจสร้างสถานการณ์ หรือการดิสเครดิตทางการเมืองกันหรือเปล่า
แล้วแบบนี้มันจะส่งผลกระทบอะไรต่อคุณสุริยะในฐานะรักษาการนายกมั่งคะ เพราะเรื่องมันใหญ่แล้วก็เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วย
กระทบแน่นอนครับ นี่คือโจทย์ใหญ่และความท้าทายแรก ๆ ของคุณสุริยะเลยก็ว่าได้ คือต้องเร่งสร้างความเชื่อมั่น และชี้แจงข้อเท็จจริงให้ปรากฏโดยเร็วที่สุด เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องการเมืองในประเทศ แต่มันคือภาพลักษณ์และความน่าเชื่อถือของรัฐบาลไทยในสายตาของนานาชาติด้วย
แสดงว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีใครรู้ว่าคลิปนั้นเป็นของจริง หรือของปลอมที่ทำขึ้นมาโจมตีกัน
ถูกต้องครับ ตอนนี้ยังเป็นแค่ข้อกล่าวอ้างที่ต้องรอการพิสูจน์ แต่ไม่ว่าเรื่องจริงจะเป็นยังไง ผลกระทบมันเกิดขึ้นแล้ว และนี่คือสิ่งที่รัฐบาลภายใต้การนำของคุณสุริยะต้องบริหารจัดการให้ดีที่สุดครับ
เป็นสถานการณ์ที่ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดเลยนะคะ
ชวนกดไลค์ กดติดตามช่องเรา เพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป เราสองคน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ